ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 2 ของตารางมี 18 คะแนนจาก 7 เกมครับผม แพ้ไป 1 คือเกมล่าสุดกับเอ็กปันยอนเว้ยเหลือ 10 คน แต่อย่างหนึ่งครับผมเพิ่งเสียไปเพียงแค่ 2 ประตูนะเว้ยจาก 7 เกมอ่ะจ่าฝูงตอนนี้เป็นแอตแลนติกขับครับมี 19 คะแนนห่างจากเราเพียงแค่ 1 คะแนนครับ แต่ใน part นี้ครับผม เริ่มแรกเราจะมาด้วยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับจ่าฝูง FC ปอร์โตและเราก็อยู่อันดับที่ 2 เฮ้ยทำไม part นี้ก็อยู่อันดับที่ 2 ทั้ง 2 รายการเลยวะ แล้วตอนนี้ผมก็หลุดมาเป็นสำรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องมาสร้างความมั่นใจ เดี๋ยวหลังจาก part เนี่ยผมจะต้องพยายามกลับมาเป็นตัวจริงให้ได้แล้ว และก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้เว้ย ตอนนี้เรตติ้งเรา 81 ใช่ปะผมคิดไว้ว่าผมจะให้เรตติ้งสูงสุดของตำแหน่งเซนเตอร์เราอยู่แค่ 85 นะ เพราะ skill point ที่เหลือผมจะเอามาใส่การยิงฟรีคิกครับ ซึ่งตอนนี้อยู่แค่ 47 ไม่รู้ว่าใส่ทั้งหมดแล้วมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ และก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งคือเลเวลครับผม มีใครพอจะรู้บ้างว่าเลเวลของนักเตะเราอ่ะมันตันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไม่ให้เสียเวลาเรามาฝึกซ้อมกันหน่อย แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะฝึกซ้อมทั้งฟรีคิกแล้วก็มีการเปิดมุมด้วยนะ เพราะล่าสุดแม่งจับกูไปเปิดมุมกูเหวอเลย นี่ครับโชว์หน่อยขวาโค้งๆแล้วน้ำหนักไม่พอ อีกสักทีครับไม่ต้องปรับอะไรมากเลย ขอแค่ครึ่งหลอดแล้วโค้งๆบอลจะเสียบอยู่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โด่งๆหน่อย น้ำหนักเพิ่มมาหน่อย ดูขวาแล้วบอลนี่อู้ยกระแทกคานขอ knuckle ได้ป่ะอยากลอง knuckle ball ว่ะนี่ครับ แล้วซัดตรงนี้เลย ยังไงบอลพุ่งแล้วสายอู้ยนึกว่ามันจะสายออกมา อันเนี้ยต้องฝึกไว้หน่อยเดี๋ยวแม่งจับกูเล่นกลางอีก ไปครับโค้งๆแล้วแม่นด้วยแม่นด้วยไม่ตรงกรอบจุดโทษก็มีว่ะ มาอันนี้เหมือนจะได้ set piece ทุกอย่างเลยงั้นโชว์หน่อยครับ ผมว่าฟรีคิกเราต้องยิงให้ได้หลายรูปแบบ ใจหนึ่งอยากลองแบบ knuckle แล้วเข้าอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่เท่มากเขาแบบติดออกติดออกแล้ว โอ้ น้ำหนักมันได้นะ แต่ทิศทางมันคุมไม่ได้เว้ย หลังจากนี้ถ้าผมกลับมาเป็นตัวจริง ผมจะพยายามรักษาฟอร์มให้ได้ว่ะ และเกมนี้ลงนาทีที่ 60 มีเวลาอยู่ในสนาม 30 นาทีครับ ลงแทนอินาซิโอครับผม ผมต้องการเรตติ้งจาก 107.0 เองนะ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 50% ครับ สุดท้ายเป็นห้ามเสียประตูถึง 2 ประตู ตอนนี้ทีมเสมออยู่ 0-0 เริ่มมายังไงพลิก สวยจัด โกเก้โกเก้ซัดไก่ เอาอย่างนี้ สวยครับลุยขึ้นเอง มาแล้วครับเติมสุด ยังไง พลิกแล้วใส่พลิกแล้วใส่แล้วโอ้โหใส่ได้เติมไปเกมนี้ชนะขึ้นจ่าฝูงเลย โอเค ยังไง เริ่มมา นั่นแหละพลิกแล้วใส่โอ้โหแล้วโอ้โห สวยครับ อ่านอยู่เพื่อน สวยมาก สวยเนี่ยโอ้โห ไปค่อยๆเล่นกันเพื่อนสวยเลยตามช่องนั่นแหละแล้วยังไง คิดมันสวยครับโจเอาฟิลิกซัดซ้าย ตอนนี้เป็นอัลต้าแท็ก โอ้ยทันกูเร็วอยู่ แล้ว Nuvic ไม่ทันโอ้ เฮ้ยแบ็กซ้าย สวยครับผมโอเคออกข้างแล้ว โรดี้ แบ็กซ้ายไปอยู่นั่นไม่รู้แล้วซัดไหมยังครับโอ้ยเริ่มมาซัดเอง เอาให้ได้เตะมุมขอแค่นั้นเลย ต่อส้นคืนแล้วยังไงซัดไหมซัดซ้ายติดบล็อกแล้ว เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย ดูให้อยู่นี่ไงแล้ว Nuvic สวยครับ แล้ว what the fuck กูก็อุตส่าห์ตัดสวยๆมึงไม่ลงมาไวๆวะ แล้วบอลยาว Nuvic เล่นได้โอ้โหขอพับแล้วกู เอ้ยลูกกลางอากาศยากแล้วดูกูดันดูทำไมโค้ชสั่งดันสูงจังโอเคพลิกแล้วเลือกให้แล้วยังไงซัดเลยซัดเลยโอ้โห ฟิลิกโอ้โหสวยครับให้นั่นแหละ ให้ก่อนพลิกแล้วซัดเรียบร้อยโอ้โห มาแล้ว คุณย่า โอ้สัมผัสที่2ครับผมสัมผัสแรกมึงล้ำหน้าสัมผัสที่2ได้ประตู ช้าแล้วเฮ้ยนูอย่าเพิ่ง โอ้ดู ซิบิลเด้มึงเก็บรับจริงไหมเนี่ยสวยเลยครับผมแล้วได้ซี มาฟิกกิ้ง สองแรกเลยตรงนี้เลยต่อแล้วโอ้โหเปิดบอลนี่ไง อีกทีนึง แล้วโอ้โมงเหมือนผมยืนตรงกลางยังไงก็ไม่รู้ว่ะแต่บอลยาวอย่างนี้ถ้าถึงกูนี่เสร็จนะนี่ไงแล้ว Nuvic เนี่ยกดคอล่วงคู่โอ้โห แข็งแกร่งจัดจัด แล้วบอลยาวสวยเลยเล่นได้ <coughs> ยังไงให้แล้วซัดเลยให้แล้วซัดใส่2-2 0ครับผมขออภัยโอ้แล้วมาด้วย Nuvic มากับเขาหล่อๆเลยดู ไอ้เหี้ยเห็นไหมลูกกลางอากาศแบบลอยอย่างนี้เลยแล้วโป๊ะ ร่วง โอ้ดูจังหวะเล่นกันครับ แล้วจังหวะนี้เบิ้ลโคตรดีครับโล่งๆเลยเขาต้องการประตูไงสุดท้ายโดนดิ การกดตรงนี้เลยก็ได้ครับผมโอเค2-0ครับผมได้ในช่วงที่เราลงสนามอ่ะโอ้โหกองจับมาที่ Nuvic เลยลงมาแล้วทีมเปลี่ยนเลยอ่ะคือเกมรับเซนเตอร์กูยืนคนเดียวอ่ะลูกกลางอากาศมาไม่ผ่านครับเรตติ้งเกมนี้ถึงกับ bug ครับผมปารีสชนะ1-2ครับอย่างนี้คะแนนเราก็เท่ากับปารีสเหมือนเดิมนี่หว่าแล้วความพึงพอใจเพิ่มขึ้นมา25ครับแค่ training อีกสักครั้งก็ได้เป็นตัวจริงแล้วผ่านทุกอย่างอ่ะเรตติ้ง 7.5 ครับผมผ่านบอลสำเร็จ 83% แล้วก็ทีมไม่เสียประตูกลับมาสู่ฟุตบอลลีกอีกครั้งรอบนี้เจอกับทีมอันดับที่ 7 อย่างวาเลนเซียแข่งไป 7 เกมชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 11 คะแนนนะครับมีเวลาพัก 3 วันโอ้โหอย่างนี้ ไม่ได้กลับไปเป็นตัวจริงดิแล้วก็รายชื่อนักเตะที่ติดทีมชาติครับผม การบาดเจ็บของคอนด็อกเบียอยู่ในช่วงเรียกความฟิตครับผม12 วันน่าจะกลับมาได้ ลงนาทีที่ 58 รอบนี้ยืนเซนเตอร์ฝั่งขวาแทนเดลูก้าครับผมยืนคู่กับ ERCO เกมนี้อย่างน้อยต้องทำให้โค้ชประทับใจและเป็นตัวจริงถาวรให้ได้ อุ้ยทำไมผมยืนอย่างนั้นวะ โอ้ยืนประคองไกลจัดแล้วโอ้ยไปเองไปเองไปเอง ไปเลยไปเลยเพื่อน สวยสวยมาก แล้วเอ้าโดนแดงเหรอ ใครโดนแดงอ่ะแล้วอู้สวยมาก ดูตำแหน่งการยืนของเราดิแล้วโอเคแล้วยังไงได้ยิงไหมยังครับยังไม่ได้ยิงแล้วได้ซ้ำเรียบร้อย 1-0แล้วเกมลุกยืนเป็นแบบเซนเตอร์คู่2ตัวแบบยืนห่างๆโอ้โหเล่นยากจัดเลย ไปแล้ว ไอ้เกมเบโต้มึงโอ้โหดูมันดิมันทิ้งตรงกลางครับ แล้ว Nuvic ก็ต้องมาเก็บโอ้ยชิบหาย โดนพลิกแล้ว Nuvic ไม่ถึงใครก็ได้โอ้โหแล้วอย่างนี้โดนชิปโอ้โห โอ้โหดูดิดูเซนเตอร์3คนครับไม่ซ้อนกันเลยแล้วพื้นที่ตรงนั้นครับ ERCO ไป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 ค่อยๆไม่เป็นไรกิดมันลงมาแล้ว มา คือไม่หวัง3แต้มเลยเกมเนี้ยพอหันไปเห็นว่าโดนแดง ตรงนี้เลย โอเค แล้วซัดเองแล้วเรียบร้อย โรนี่ โอ้โหดูครับผมจังหวะแล้วซัดด้วยขวาบอลเสียบสามเหลี่ยมเลย โอ้โห แจ็คโก Nuvic ไม่ได้ว่ะแต่กลับมาได้อยู่
Harry Maguire.
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วพื้นที่เปิดเลยโอ้โห เอาหน่อยเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนตามโอเคโอเคผมทัน โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วสวยครับโอ้ผมพลาดเอง สวย เขินไม่ทันโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเดินหน่อยเดินหน่อย โอเคฟิลิกเข้า แล้วโอเคโอเค ไปบอลยาวเลยครับผม แล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วจบเกมโอ้โห กูยอมใจตั้งแต่โดนแดงอีกแล้วอ่ะอยากรู้เป็นใครอ่ะเป็นเลอมาตั้งแต่นาทีที่5โหแล้วเปลี่ยนผมนาทีที่58ยื้อกันมาเกือบ60นาทีอ่ะดีนะว่าทีมยังกลับมาชนะได้อ่ะ เรตติ้งผมผ่านอยู่นะแต่ไม่ผ่านเหรอผมมึงว่าจะลดมา25เลยครับเรตติ้ง 6.5 ผมได้ 6.4 ตอนนี้กูอยากโฟกัสกับฟุตบอลสโมสรมากเลยอะแต่ถ้าทีมชาติเราทิ้งไปอะมันก็จะเป็นผลเสียเหมือนกันเว้ยคือปลายปีเนี้ยมันจะมีฟุตบอลยูโรผมก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันว่ะเกมนี้ลงนาทีที่83โอเคลงแค่7นาทียืนคู่กับซาว่ะตอนนี้สวมหมายเลข5กับทีมชาติเรียบร้อยนะครับผมต้องการเรตติ้งเราเพียงแค่ 6.5 กูบอกเลยต่อให้ 5.0 กูก็มีโอกาสไม่ได้ ไม่เป็นไรมันเป็น friendly match แล้วโอ้โหสีเสื้อใช่ไหม <laughs> ดูกางเกงเอาแล้วกัน ผมให้โอ้จับผมเล่นแบ็คขวาถ้าจับขนาดนี้แล้วมึงถมที่หรือไงฝั่งขวาดูดิไปแล้วครับ Jaapko Nuvic แบ็คขวาแล้วสวยเลยมาเองมาเองครับ Nuvic มาแล้ว ผมอะอดีตแบ็คขวา เติมโคตรดีอะแต่ยิงโคตรเหี้ย บัดยาวนั่นแหละต้องเช็ดก่อนสวยแล้วคุกเข่าไปแล้ว Nuvic เอ้ยได้นะ โอเค แล้วพลิกจบแล้วโอ้โหจบเลยยิงอย่างนี้ มาดิมาดิแต่มุมนี้มาดิ เน้นๆเลย Nuvic เอ้ยเปิดโด่งๆดิเล่นได้เพื่อนสวยแล้วไม่ได้แล้วได้ฟาวเหรอโอ้โหสวยงามตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตัวเลยตัวกูเนี่ย สวยแล้วพลิกสวยครับ Nuvic แล้ว Nuvic ปั่นโอ้โห จังหวะ turn อย่างนี้ แบ็คขวาจำยอมครับผม ไม่ใช่แบ็คขวาจำเป็นด้วยกูอะ ดีว่ายังพอมี stat เก็บความเร็วอยู่ โอ้โหดูเขาให้ผมดันดิ สุดเหมือนกันอะโอเค เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยช้าไปเพื่อนโอ้ยตัดได้แต่ไม่ได้แล้วไป 0-1ครับผม งงเลย ลงมาโดนเวลนำแล้วโดนจับไปเล่นแบ็คขวาแต่เรตติ้งกูเยอะที่สุด 6.5 ได้ความพึงพอใจมาอีก 25 ครับผมในทีมชาติต่อไปเจอกับเนเธอร์แลนด์เวลาฝึกซ้อมน่าจะไม่มีครับถึงมีเดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับสโมสรดีกว่ามีเวลาอยู่ในสนามประมาณ 15 นาทีครับผมตอนนี้โดนนำ 2-0 ผมลงตำแหน่งเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดโอ้โหยืนคู่กับไอดอลล้อเลนแล้ว เบอร์ 5 กับเบอร์ 5 ไม่เป็นไรครับเกมลุกทำให้เราชนะครับผมแต่เกมรับจะทำให้เราเป็นแชมป์เย็ดเค นี่แหละคือสโลแกนของเรา แต่ถ้ามึงยิงไม่ได้ก็โอกาสเป็นแชมป์น้อยนะสวยครับ Nuvic ได้เพื่อนได้นั่นแหละค่อยๆผมดูตัวไกลให้ สวยครับ Nuvic โอ้โหเป็นไงนิ่งๆเก่าๆเลย ตั้งแต่ไปอยู่แอดวานซ์ลีกนี่กูนิ่งขึ้นเยอะแล้ว โอ้โหนิ่งจริง สวย สวยมาก ตัวไหน นั่นแหละ โอ้โหแล้ว จังหวะเนี่ยผมดักตัวนั้นหรือว่าผมควรปิดตัวนี้วะ แล้วยังไง Nuvic สวยโอ้โหดูจังหวะ intercept โคตรดีแล้ว เหลือพวกมึงอะเหลือพวกมึงอะพวกมึงซัดซ้ายไม่ตรงกรอบโอ้ย สวยครับ สวยมากแล้วยังไง ได้ซัดไหมขอให้ทักตูไม่ได้เตะมุมเหอะ นั่นแหละ โอ้โหแล้วยิงดีจะจัดเลยดูจังหวะเคาะแล้ว ดูบั้น คมกริบจังหวะนี้ มาดิมาดิ กูบอกเลยตัวเอากูยากโอ้โหแต่อย่างนี้เอากูลงแน่นอนนั่นไงโอ้โห โอ้โหเมฟิสได้ปลายแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห หลุดตำแหน่ง มาแล้วยับเลยแค่ตัดสวยได้ประมาณจังหวะเดียวอ่ะเหมือนเรียกเรามาทดสอบอ่ะแล้วฟอร์มเรามันก็ยังไม่เข้าที่เข้ารอยสักทีต้องใช้เวลาว่ะแต่เรตติ้งผม 6.7 นะเป็นอันดับที่2รองจากวลาสิทธิ์แต่ทางนี้ความพึงพอใจเพิ่มอีก15เว้ยเกมที่แล้วชนะครับเลยขึ้นเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมมี21คะแนนแซงแอตแลนติกขับ1คะแนนเกมต่อไปเราเจอเลวันเต้ทีมอันดับที่19 3แต้มได้แล้วเดี๋ยวต้องฝึกซ้อมด้วยน่าจะได้แล้วมั้งฝึกซ้อม ความพึงพอใจเพิ่มจนเป็นตัวจริงกลับมาแล้ว หลังจากจบเลวันเต้เราจะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะออกไปเยือนเพิร์ก FC ครับผมแล้วก็ปลายเดือนเดี๋ยวจะมีเจอกับรองจ่าฝูงแอตแลนติกคลับแล้วก็อันดับที่3อย่างเรอัลมาดริด กลับมาเป็นตัวจริงแล้วตอนนี้โค้ชต้องการ 8.5 เลยครับทีมห้ามแพ้แล้วก็เอาบอลกลับมาคืน4ครั้ง 8.5 เลยเหรอ ยากนะ ว่าโค้ชจะมาตรฐานสูงแล้วตอนนี้ แต่มันสูงเกินไป 8.5 คือกูต้องยิงประตูถ้ากูอยากได้อะของเรา 42 เหมือนเดิมครับผมนี่ครับกลับมา full team จริงๆโรดี้ยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นกิลเบโต้เนี่ยชุดหลักแล้วก็ตรงกลางคอนด็อกเบียยืนคู่กับโกเก้ฝั่งซ้ายเริ่มมาฝั่งขวาโมลิน่าแล้วก็หน้าคู่เป็นเฮ้ย จริงปะเนี่ยกิดมันหลุดครับผมไปเป็นสำรอง เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว สวยเพื่อนอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วนี่ไงโอ้โห โอ้ยชนกันเองไม่ได้ยืนคู่กันนานว่ะเห็นช่องอยู่ผมตามแล้ว สวยครับโอ้กูเซเกิดอะไรขึ้น Nuvic เซ เข้าเลยเพื่อน สวยครับแล้วสวยมาก โอ้แล้วโอเคโอบักเอายังไงโอ้โหดูบอลเพจเขาเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะไอ้เลวันเต้อะไรเนี่ยแล้วสวยครับคุณย่า จะเอาฟิลิกซัดเลย <laughs> มาแล้ว เตะมุมตั้งแต่นาทีที่12ตรงนี้เลยตรงนี้เลย แล้วจัสโกนูโอ้ยน่าสั่น แล้ว Nuvic ซัดเอง โอเคอย่างงี้ยืนได้ยืนได้มันมีคอนด็อกเบียร์มายืนสกรีนให้ค่อยดีโอ้โห มึงเป็นใครเนี่ยไวจัง ไวจังแล้ว Nuvic ดักโอ้โห อุ้ยแล้วโอ้โห ดูจังหวะผมสไลด์ดักแป๊บครับผมโอ้โหแล้วดึงอย่างดีแล้วมีตัวสอด2ตัว ไปเพื่อนเพื่อนเข้าก่อนเพื่อนเข้าก่อน โอ้ยสายขวา มาเนตไหนไม่รู้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ดูหน่อยตัวประกบหน่อย สวย มา เฮ้ยผมเห็นไปเปลี่ยนด้วยซ้ายดูซ้ายย้อยๆครับแล้วถึงตัว แมนจัดยังไง ค่อยๆเล่นเลยเพื่อนเพื่อนมีตัวอยู่อุ้ยสวยแล้วได้ไม่ได้ซัดครับแล้วอย่างนี้ยังเอาได้ซัดแล้วรีบลอย <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว แต่จังหวะนี้ขึ้นกันถือว่าดีอยู่ครับแล้ว ประตูเปิดฝั่งนู้นโคตรโล่งไปแล้วสวยนั่นแหละพลิกอูได้เลยอย่างนี้นั่นแหละแล้วประตู <laughs> ขวา กิเบโต้มันต้องตามอ่ะโอ้โหนี่ไว โอเค ผมต้องยืนเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้ง สวยมาก
Harry Maguire.
นี่ครับลูกบิดโอ้โห แป๊ดว่ะขอช้าๆไม่มีให้ดูด้วย กูให้ดูเองไอ้เหี้ยขยี้เข้าไปโอ้โหดูจังหวะแป๊ดดีกว่านี่ แล้วโอ้โห กูเป็นใครเนี่ยฟิวโจรปะเนี่ยเอาตรงนี้เน้นๆแป๊ดครับผมโอ้โห แล้วจบครึ่งแรกครับผม กองจับเลยยี่หน้าเจือนเลยกู โอ้โหโอบักถึงกับสายหน้าคือแป๊กไปข้างหน้าก็ได้อะมึงแป๊กกลับหลังน้ำควยอะเหมือนโอ้โหถวายพานให้เขาเลยอะ มาโมลิน่าปากกลางสวยครับแล้วโกเก้พิงโกเก้โดนสองได้อยู่เหลี่ยมเก๋าสวยมาก ยังไงแล้วนี่ไงโอ้โหตรงตัวโอเครอขวาขยับอยู่ขวาไม่มาสวยแล้วเริ่มมาซัดซ้ายเริ่มมาซัดซ้าย กลับมาแล้ว จังหวะเริ่มมาหุ่มมาเล่นตรงกลางว่ะแล้วซัดด้วยสายครับบอลพุ่งเสียบมุม นี่สวยตัวไป สวยครับ สวยครับ เฮ้ยแล้ว Nuvic โอ้ยยังผ่านบล็อกไม่ได้อีกมาแล้วโอ้ตัวกิดมันยังไงกิดมันพาเองครับตัวกิดมันพลิกแล้วเฮ้ยบอลสวนเลยสวยนั่นแหละแล้ว ไม่เคลื่อนครับกิดมันเอาได้อยู่ ไปอุ้ยโรดี้สวยจัดยังไงคอร์สกินมันไงไม่คอร์ส แล้ว กินมัน โอ้ แล้วช่องนี้โอเคสวยเลย ตามช่องโคตรดีแล้วนี่ไงโอเคสวยป่ะ เอาตาแอทแทกแล้วทีม บอลยาวนูวิด แล้วนูวิดไม่ทันเพื่อนเอาหน่อย แล้วสวยครับโอ้โหสอนสวยเลย กูใจจะขาดแล้วเนี่ย แม่งเป็นเกมที่อึดอัดมากอ่ะคือมันควรดีกว่านี้ มาตรฐานทีมมัน drop ลงครับผมแล้วกูก็แบกไม่ไหวอ่ะ คือพอจะเอาเรตติ้ง 8.5 แล้วกูใจสั่นครับ โอ้โห ดู เรตติ้งไม่มีใครดีเลยอะมากสุดคือ 7.8 เว้ยเปอร์เซ็นต์ของบอลก็มากกว่าเขาแค่ 2% แล้วก็จบสกอร์เท่ากันอะได้มาเท่ากันด้วยทีมอันดับ 19 กับทีมอันดับ 1 แล้วต่อไปเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกันอันดับที่ 4 ไอชิบหายเจอบวยทีไรแม่งติดคอทุกทีแล้ว training ไม่ได้ด้วยแค่3วันโอ้โห เกมที่แล้วบอก full team แม่งเล่นยั่งขี่ เกมนี้ line up ไม่ได้สังเกตด้วยแต่โค้ชต้องการ 8.5 อีกแล้วผมต้องนิ่งกว่านี้ว่ะเอ้ากูลืมดู line up อ่ะไม่เป็นไรลุยกันเลย โอ้โห โดนง่ายยังวะโดนเจาะง่ายมากเลยแล้ว Nuvic สวยครับแล้ว สวยครับแล้ว Nuvic นี่เป็นไงด้วยซ้ายด้วย ให้นั่นแหละตามช่องเลยแล้วซัดไม่ซัดแล้ว ยังไงโอ้โหอย่างนี้ <laughs> โดนบล็อกเฮ้ยกูขอแม่นๆได้ปะขอตรงเนี้ยแม่นๆเลยเพื่อน นั่นแหละแล้ว Jaapko Nuvic ดู เต็มเสียนเลยครับโอ้โหแต่เต็มมือเหมือนกัน ตรงนี้เลย นี่ไงรอบนี้เช็ดเสาสอง มาแล้ว ท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม โอ้โห ลูกกลางอากาศเราต้องขอตรงกลางเหรอปกติผมจะไปขอเสาแรกแล้วแม่งเปิดต่ำกว่าเดิมแล้วดูจังหวะนี้ครับโฉบสวยจัดๆจอมเวหาของทีมครับผม Jaapko Nuvic มาดิรอบนี้เรตติ้งกูต้องได้แล้วถ้าเกมนี้กูชนะแบบ clean sheet เดี๋ยวกูแถมให้อีกเกม สวยครับเห็นช่องอยู่เห็นช่องอยู่แล้วโอ้ย Nuvic อู้แทงแล้ว เห็นขวาไปครับบอลยาวๆไม่แม่นโอ้จบเลย จบเลย Nuvic กู อุ้ยแล้วนี่ครับอ่านดัก โอ้ ไม่ใช่ละโอ้โหกูต้องการอะไรกูรู้ไอ้เหี้ยจ่ายบอลอย่างเหี้ยต้องไปฝึกจ่ายบอลละ แล้วโอเค2ตัวอีกแล้ว ดูกลางอากาศมันเรื่องธรรมดาเรียกผมว่าเจ้าเวหาครับผม ตอนนี้เป็นเจ้าเลยเนี่ย เจ้ามือแล้วกันโอ้ระวังเลยเว้นช่องบนแล้วโอ้ย โอเคสวยไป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  มาแล้วครับ speed แล้วอุ้ยสวยด้วยคุณย่าจะพลิกไม่ได้จานเฝ้า ไปครับบอลโอ้กูต้องไปฝึกเปิดบอลละ โอ้ยพันที่แล้วกูยังเปิดดีอยู่เลย พอละผมจะไม่เปิดบอลละ กูเปิดบอลอย่างเหี้ยเลยพันนี้กูว่าไม่ใช่แค่กูคนเดียวทั้งทีม สอนอยู่สอนอยู่โอเคเพื่อนทันเพื่อนทันเพื่อนทัน ใส่ซ้ายไหมไม่ครับยัง ซัด โอเคสำหรับเจ็บ1 นาทีจะครบแล้วสวยยังไงพลิกใส่ไหมไม่ครับแล้วซัดซ้ายเป็นขวา มาเตะมุมเตะมุมตรงนี้ตรงนี้มาดิ โอเคแล้ว Nuvic ไปเสาโซ โอ้โหว่ะ เรียกผมว่าเจ้าเวหาครับผมดูจังหวะขึ้นแล้วโอ้โห เปิดสกอร์ได้เลยอะแล้วขึ้น2เอาไม่อยู่ครับผมเหมือนว่า part นี้กูจะไม่ใช่มาเล่นลูกเท้าว่ะ part ที่แล้วคือหม่งได้ลูกเดียวใช่ไหมแต่คือเปิดบอลโคตรแม่นครับ part นี้ผมมากับการหม่งครับผม โอเคเก็บรับเราโฟกัสเกมรับบ้างช่วงหลังเสียประตูบ่อย เนี่ยเจอบอลอย่างนี้แล้ว Nuvic ได้อยู่ แสงเห็นแล้วดัก
Harry Maguire.
โอ้ยไอพวกรู้มากกูเบื่อจริงๆแล้วเคลียร์เลยเพื่อนสวย ไม่ให้มึงเบียดมายืนอุ้ย โอเคเคลียร์เพื่อนแล้วโอ้โหบาโคตรดี สวยมากเพื่อน ผมไม่ออกนะผมไม่ออกนะ ไปจำเลยจำเลยเดี๋ยวดูตัวไหนให้ โอเค วิแล้ว ไปดักคิดว่ามันจะปาด สวยเลยออกบอลเลี่ยนๆแล้วกัน เปิดบอลไม่ได้อุ้ยสวยจัดพลิกแล้วจ่ายแล้วไม่จ่ายแล้ว โอเค โอ้โหแล้วเป็น 2-0 จาก Nuvic มึงขอบคุณกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้เหี้ยเตะมุม2ครั้งว่า3หรือ2นี่แหละได้มา2ประตูอะเรตติ้งผมได้ 8.5 พอดีว่าผ่านเลยครับช่วงหลังเพื่อนเราไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนะผมเข้าใจนะว่าแอดแต่มัน ไม่ค่อยดีเรื่องเกมลุกใช่ไหมเกมรับมันจะเหนียว แต่ part นี้คือเกมรับก็ไม่เอาครับผมเกมลุกมึงก็เสือกไม่สนอีก ยิ้มหวานเลยครับ Jaapko Nuvic ครับเจ้าเวหาของทีมในตอนนี้ แล้วเสือก clean sheet ซะด้วยกูก็ผากพ้อยเกมนี้เราจะเจอกับแอตแลนติกขับทีมอันดับ3เราตกมาอยู่อันดับที่2หรอ เกมนี้อันดับที่2ดวลกับอันดับที่3ครับผม matchday ที่10แต่เป็นในบ้านของเราบิลบอร์ดเป็นจอฟิลิกเอากูขึ้นมั่งเหอะเกมที่แล้วไม่มีกูทีมก็เสมอ ทำอย่างกับกูเป็นกองหน้า เริ่มบ่นแล้ว คนต้องการ 7.5 เรตติ้งนะครับเกมนี้ทีมห้ามแพ้สุดท้ายเป็นผ่านบอล10 ครั้ง เห็นกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่ เข้าฮอตเลยเพื่อนดูข้างในเลย ระวังตัวเข้าฮอตเลยนั่นไง เดี๋ยว Nuvic โอ้สวยงามขึ้น ได้อยู่ ตัวเดิมแล้วคอสเพื่อนคอส อ๋อยไม่รู้จักคอสแล้วโอเคเต็มมุมสวยครับผมของงามๆเลย โอ้โหมันอยู่ที่การเปิดของพวกมึงอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย ตัวเดิมไป แล้วบอลเล่โอ้โห ซิมอน อุ้ยสวยสวยแล้วโจเอาฟีลี่โอ้ สวยโอ้โกเก้โอ้ first touch โกเก้ สวยโอ้โหสไลด์ดักแล้ว โอ้โหเข้าทาง แล้วคือสไลด์แม่งเข้าทางเขาอีก เนี่ยจังหวะสไลด์ติดแขนครับผมแล้วโอ้ยยอมเสียฟรีคิกยังดีกว่าอีกแล้วแม่งปั่นสวยเลยครับผมเกมรับหลวงเกมลุกตื้อไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยนะพลิกนั่นแหละสวยเลยสวยเลย ยังไงจะยิงตอนไหนนี่ไงแล้วได้ซับเรียบร้อยโอเค เหมือนมึงต้องการเสียประตูก่อนอะเพื่อมึงจะมายิงอะ เนี่ยมันยิงจริงๆก็ยิงได้ครับเนี่ยโอ้โหจังหวะดีจะจัดเลยแต่มาแล้วได้ซัดด้วยขวางโกเก้ แล้วก็กลับหลังมาแค่นั้นแหละ ไปขยับหน่อยเพื่อน ได้เพื่อนได้นั่นแหละ ระวังครับแล้วโอ้ผ่านสอง เดี๋ยวดิ โอ้โห ไอ้นั่นโดดใส่ผมตั้งท่าบล็อกแม่งผ่านสองเลยเนี่ยดูภาพช้าอีกที เนี่ย แล้วเนี่ยแล้วนั่นครับโอ้โหผ่านสามเนี่ยเรียกว่าสอง เหลืองเข้มๆเลยจาน ครับ โอ้ จานเสียบอย่างนี้แม่งวิ่งเอาไม้หน้าสามมาตียังดูเบากว่า จานดูจังหวะเขาเข้าดิจานแล้วมันดูดิไม่มีบอลเลย สวยแล้วไปนี่ไงโอ้ย อยู่ดีๆก็ฟอร์มรูดกันหมดเลยเว้ยนานๆจะเห็นทีมเราเป็นอย่างนี้นะจะบอกนานๆก็ไม่ได้ดิแต่ part ที่แล้วผมเล่นนานจริง part ที่แล้วล่อไป8เกมดูฟอร์มไม่มีรูดอย่างนี้เลย สวย โอ้ยโอเคเอาก่อนเพื่อนเอาก่อนสวย โอเคได้อยู่สวยครับเอาเติมกันหมดแล้ว เติมมากกว่านี้เมานะเว้ย คนละเติมแล้วยังไงแล้วนี่ไงแล้ว ไอ้เหี้ยหน้ากูเหลือใหญ่เลยตอนนี้มาไม่เข้าไม่รู้แต่ Nuvic มาแล้ว Nuvic นี่ไงจังหวะนี้ไงสะบัดโอ้สะบัดเยอะเกิน จบสกอร์ได้ให้ได้เตะมุมกูก็ขึ้นไปช่วยได้แล้วแต่ โอ้ยเอาจอฟิลิกโอ้โหอย่างนี้ต้องได้แล้วโอเค มึงต้องการอย่างนี้เหรอคือมึงต้องการแบบจ่อๆอย่างนี้เหรอ โอ้โห มันเขาทำแบบอึดอัดมากโอ้โห ยิ่งกว่าตะกีตะก้าครับผมมันคือตะกุกตะกัก สวย Nuvic นี่ครับโอ้โหเหลี่ยมกูดีกว่าเยอะ เอาหน่อยเพื่อนลูกเดียวขอแค่ลูกเดียวเลย อ้าย กูจะฆ่าพวกมึง มันดีได้กว่านี้อะแต่ จบที่2-2ครับโดนนำก่อน2ครั้งเลย Nuvic มีโอกาสขึ้นไปโหม่งแค่ครั้งเดียวแล้วดูดิ แล้วโอ้โหไอ้บัญยอนโดนไป 0-5ไอ้เหี้ยบาซ่ากดยับเลยผมปัจจัยลดมา5ครับผมไม่เป็นไรผมเรตติ้งไม่ผ่านเรตติ้งเขาต้องการ 7.5 ผมได้ 7.3 ที่เหลือผ่านหมดตอนนี้เราอยู่อันดับที่2นะเสมอมามีคะแนนห่างจากเรอัลมาดริดอยู่3คะแนนแล้วก็บาซ่ามาแล้วครับผมโอ้ยกูว่าเบียดกันสนุกว่ะสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู Jaapko Nuvic part นี้เป็น part ที่ เกมรับห่วยครับผมแต่เสือกกลายไปเก่งลูกกลางอากาศทั้งนั้นก็ผัดกันไป part ไหนเล่นเท้าเล่นเกมรับดีก็ดีไปครับผมแต่ part นั้นอาจจะไม่มีลูกโหม่งสวยๆไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมที่ซันติโกเบอร์เดเบล